ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
แน่นอนนะฮะใช้ในส่วนของสินค้าที่มันย่อยสลายง่าย หรือในส่วนของพวกพลาสติกให้มันน้อยลง
สวัสดีครับผมพัชรพลโคชนวมนะครับมาพบกับผมในรายการ The Hero ช่วงพลังพิทักษ์โลกเช่นเคยครับรายการนี้ยังเป็นรายการที่ให้สาระและความรู้นะครับเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมสังคมและโลกใบนี้ วันนี้นะครับผมจะพาทุกๆท่านนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมารู้จักกับพี่ท่านหนึ่งนะครับที่นำมาเศษผ้านะฮะไม่ได้ใช้เนี่ยทำเป็นรายได้นะครับและแถมช่วยลดโลกร้อนด้วยนะครับและพี่ตรงนี้อยู่ข้างๆผมแล้วครับผมนะฮะสวัสดีครับ อันนี้คือพี่ละมิตรใจผ่องนะครับชื่อเล่นอะไรครับ
ชื่อพี่ตุ๋มค่ะ
พี่ตุ๋มนะครับ พี่ตุ๋มครับโหของข้างหลังสวยงามมากเลย มีความคิดริเริ่มยังไงครับพี่
อ๋อ คือแบบว่าตอนแรกพี่เปิดร้านตัดเย็บเสื้อผ้า
อ๋อเป็นมีอาชีพอยู่แล้วอ๋อ
ค่ะมีอาชีพอยู่แล้วพอดีพี่ อ ดัง เอ่อ ทำงานทางด้านนี้อยู่แล้ว
ทำงานทางไหนอยู่แล้ว
ค่ะ ก็เลยเปิดร้านตัดเย็บเสื้อผ้า พอดีนี้เศษผ้ามันเหลือเยอะ
อื
ก็เลยเสียดายเศษผ้าจะทิ้งก็เสียดายก็เลยเอามาตัดต่อ
ม อ๋อเสียดายเลย
มันมีผ้าไหม มีอะไรอย่างงี้ พวกผ้าไหมจะเยอะมาก เพราะลูกค้าส่วนมากจะมาตัดพวกชุด
อ๋อ
ชุดไทย ชุดอะไรพวกนี้อะนะ พี่ก็เลยมาตัดต่อ
อืม
ตัดต่อ
จนทำเป็นให้มีรายได้เลย
ก็มาสร้างแบบออกมาเป็นกระเป๋า
ใช่ไหม พี่ทราบไหมครับในสิ่งที่พี่ทำเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อน
ค่ะ ทราบค่ะ ทราบค่ะ อะฮะ
อืม
ค่ะเราก็เป็นผู้นำชุมชนอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อเป็นผู้นำชุมชนด้วยใช่ไหมครับผม
ค่ะ อะฮะ
โอเคพี่ครับไม่ทราบว่ามีขั้นตอนหรือวิธีการทำให้กับผมกับทางท่านผู้ชมทางบ้านดูไหมครับ
มีค่ะมี
โอ้ย
มี มีขั้นตอนค่ะมีค่ะ
มีเลย อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่ละมิตรไป
ค่ะ
ดำเนินวิธีการทำให้เราพวกเราดูเลยนะครับเชิญเลยครับ ขอบคุณพี่ลิมมากเลยนะครับที่ให้สาระและความรู้นะครับกับผมและทางท่านผู้ชมทางบ้านนะครับพี่มีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ค่ะ ก็มีค่ะ ก็ ก็ช่วยกันนะคะ ตอนนี้โลกมันร้อนเนาะ
อ๋อครับ
ก็ทุกคนก็ทราบดีค่ะ
ใช่แล้ว
เรามีอะไรที่แบบว่าทำให้โลกมัน ไม่ร้อน ก็เราก็ช่วย ๆ กัน คือแบบมีเศษผ้ามีอะไรเราก็อย่าทิ้ง
อ๋อ ครับผม
เราก็มาทำเป็นเงินเป็นทอง หรือว่า
อ๋อ
อะไรก็ได้ที่มันทำให้มันมีรายได้เสริม
อ๋อก็คือช่วยช่วยกันใช่ไหมอ๋อ
ช่วยกันค่ะเนาะค่ะ
แหมเหมาะเหมาะกับการเป็นผู้นำชุมชนที่นี่จริงๆนะครับไงก็ถ้าผู้ชมท่านใดนะครับสนใจนะครับกระเป๋าสวยๆ handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับยังไงผมก็ขอบคุณนะครับพี่ครับพร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนไหมครับ
ค่ะ
อ่าพลัง
พลังพิทักษ์โลก
พิทักษ์ โลก
เรามาเป็นพลังพิทักษ์โลกกันนะครับ